บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณละคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาถึงวินาทีสำคัญวินาทีปิดฉากนะครับผมปิดฉากยิงไม้ฝาด้านข้างนะครับ เอฟ ซี นะ เหลือแผ่นนิดๆนะครับผม ก็จบงานด้านข้างนะครับผมฝาผนังทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี โอ้นะครับผมวันนี้ก็แดดมากร้อนมากนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ ร้านค้าอันสวยหรู ไอ้โทนใกล้ ซ้ายทำไมเนี่ยไป อ่าไอ้โทนนี่โดนหรอก เออเออดีดีเออดีไหวสวยไหวสวย <laughs> เดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังกันนะถ่ายทำ อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำ วันนี้เสร็จไหมทีมงาน
เปลี่ยนแบบ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
คนนี้นะ
คนเสร็จแล้วโอเค
เสร็จแล้ว
มันเพิ่งเสร็จตอนไหนเนี่ยไม่บอกเลย
เหรอ
เปลี่ยนแบบสว่านให้ที่
มาสิ ไอ้แผ่นนั้นมันต้องต่อก่อนนะ
<coughs> เอาเลยป่ะ
ต่อเลยพ่อนะ
ฮะ ต่อตัดเลย ถือป่ะ
กะว่าจะได้ผมคาดว่า โอ้ย
นี่เดียว
เดียว
ตัดใหม่เอาเพลงใหม่ตัดเลย
นิดเดียว
เพลงใหม่แล้วก็เพลงยาวเพลงหนึ่ง
ระวังตัด นี่มันน่าจะปลอดภัยอยู่เพราะว่า
เป็นเป็นหน้าก็กูไลได้อ๋อมันผ่าครึ่งมาตัวนั้น
มาผ่านแล้ว
ไม่มันต้องตัดสองอันอยู่ดี
เออตัดสองแผ่นแหละ
ตัดสองแผ่นอยู่ดี
ครับผม
ตอนนี้ก็
โทนเจอไหมโทนเจอไหม
ไม่มีตัวไหนได้บ่เนี่ยโน่นเองก็ไม่ได้เนาะ
ผ่านแล้ว
ตัดก่อนนะท่านผู้ชม ปิดงานนะ รอปิดงาน เหลืออีกนิดเดียวเนาะเหลืออีกประมาณสองแผ่น นะรอบปิดงาน ท่านผู้ชม เหลือประมาณสองแผ่น เสร็จสิ้น ที่เหลือก็อาจจะเป็นพวกประตูพวกอะไรนิดหน่อย ประตูนี้จะเป็นงานเชื่อมงานอะไรแล้วล่ะ
งานเจาะเจ๊ก งานเจาะจันมะแม่ ทรายหรือเยอะทรายเนาะ
หัวเหลือ
เดี๋ยวขอสองสอบนะ
เอาไป ทำอะไรอ่ะ
เอาไปเทพื้นบันได
ผมไปซอยอยู่บ่
ฮะไม่ต้อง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 ไปดอกฝีมือนี่ไม่ต้องไปดอก
โอ้โห
<laughs> มาเสร็จแล้ว
ขึ้นไป จับจับนะ
ครับผมอ่าบ้านบ้านบ้านตกนะ เราตกลงไม่ได้ตกไม่ได้หรอกเพราะว่าข้างล่างมีแต่นุ่นอ่ะมีนุ่มเลย
บ้านนาเกาะ
ไม่แตกรับรองหัวไม่แตกแน่นอน
ตามก็หลายหมื่นอยู่
หัวไม่แตกเพราะว่ามีมีแต่ฟางมีแต่เฟือง
เราไม่เจอ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ไม่จะตกลงในหัวหัวไม่แตกเหรอ
ของบ้านเขา
เพราะหัวโดนนุ่นไง
เขาน่าจะไม่อยู่วันนั้น
เออเออ
อุ้ยน็อตใส่น็อต
เราไม่มีรถเหรอ
ไม่มีเลยเลยมีแต่หำ
ขึ้นมามีแต่หำ
แม่ตาม
<laughs> เออ
โอ้ยเสียหายหมดเลย
ฝั่งนี้ก็
ในระบบ
เหลือแค่แผ่นสุดท้ายนะครับนี่พี่เอกเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้นะมาต่อตรงนี้
เออ
ที่สำคัญนะทุกท่าน
สวย
ผมก็ต้องรักษาชีวิตพี่นายไว้นะ เปิดก่อนก็ได้
<laughs> เบื้องหลังไงเบื้องหลังก็จะทำ ถ่ายเบื้องหลังก็จะทำ <laughs> เออตบหน่อยตบหน่อยตบหน่อย
ความจบฮะ เดี๋ยวเดินท้ายสว่าน
รับน้ำ
รับน้ำรับน้ำรับน้ำหน่อย
รับน้ำ
ผมปล่อยไประดับน้ำก่อนนะ
เอออย่าอย่า
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เหรอ
ไม่ไม่ต้องปล่อย
สายตาไม่ไม่ในแนบโอเคแนบโอเคแนบแนบตรงต่อแนบโอเคแล้ว
เออมันแนบ
ไม่ได้บากใช่ไหม
มันมันสนิทสนิทแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าตรงนั้นถ้าแผ่นไม่ได้บากก็สนิทก็จบเลยกินเลย
สนิทแล้วกินเลย
นี่เลยเหรอ
เออถ้าไม่ได้บากอ่ะถ้าบากอ่ะฝีมืออาจจะไม่ถึง
เป็นแบบยาวๆนะฮะ
อืมเอา
เฮ้ยลุง
อ่ะสุดท้ายแผ่นสุดท้าย
อ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วมา
อ่ะ
แผ่นปิดงานนะฮะ มาคุณเลย
มา
เดี๋ยวยื่นให้
จากของโน้นมานี่บอก
นี่แหละจากนี้ไปโน่น
เนี่ยจะนี่ไปนอนทับทับทับกัน
จับจัดจากนี้ไปโน่นอืม
เออทับเพล
อ่ะจับไป
<coughs>
เออผมจะขึ้นฝั่งโน้น
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวที่เลย เดี๋ยววัดเดี๋ยวว่า
โอ้เสียวเสียว
ชนเลย
เจียวโอ้โห
ดึงมาเออนั่นแหละได้เลยยิงเลย
เจียวเลย เอาชนยิงเลย
ยิงจบเลย
ดึงดึงกลับไปสุด
ยิงเลย
เป็นไรทำไมหน้าซีดจัง
โอ้ยตาเขาไม่ทันหรอก
มันเสียว
อ๋อ
อ่าอ่า
โอ้แจ๋วเลย อีกข้างหนึ่งก็ ดูจับเดี๋ยวผมดู คุณจับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเหล็กก่อน เออเอา เห็นแล้ว
วินาทีสำคัญครับผมยิงแผ่นไม้ฝาเทล่านะแผ่นสุดท้ายเนาะตามให้พี่เอกนะท่าน
เจียว
นี่
เนี่ยโอ้โห
ปิดงานนะ
จบแล้วเนี่ย ตามเป้าหมายเรา
ไปยิงฝั่งนู้นก่อนไหม
อ่ายิงหัวนี้
จะได้ไม่ต้องจับ
เออหนักอ่ะ
มือเริ่มสั่นแล้ว
<coughs>
ได้ไหม
นะเดี๋ยวโชว์เหล็กก่อน เออเห็นแล้วโอเค
อย่างสวยอย่างสวย แหลม
สวยงาม
วินาทีสำคัญครับ
แหลมตั้นโอเคนะครับผม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยนะครับผม
กัน ไม้ขายเทล่ารอบร้านใหม่ที่เนาะ
ก็ไม่ชิด
ภารกิจสำเร็จครับ
ขึ้นนะไอ้ใช่ไหม
ตามเป้าหมายนะ
อืม
นี้ก็อาจจะได้ลุยงานในส่วนของประตูด้านหน้า
อืม
ด้านหน้านี้ก็จะ ว่า เดี๋ยวเราลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผม
ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับ
<coughs>
ครับ ขอร่วมด้วยช่วยกันนะทุกท่านคนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือ
อีกน้อยอีกสองตัวก็จะเสร็จ คลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าอย่ารู้เนาะ อย่ารู้เลยวะ
ดูจ้ะ
ฮะ
ดูมันยั่วยวนน่ะ
พอแล้วแกแล้วมันละแกเลยตั้งๆนะไม่เอาละแกมาละโทษด้วย เออพอแล้วไม่ต้องล่อหรอกไม่เล่นด้วยหรอก
ไปแล้ว
สุดยอดเลยทีนะ ผ่าน ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังหรือด้านหน้าด้านหน้าก็เดี๋ยวทำเป็นประตู ด้านข้างด้านหลังจบเรียบร้อยนะครับผม ถือว่า ตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของเอกกี้ซียูชอบแบบนี้นะครับผม สวยงามเดี๋ยวเอาครับสวัสดีครับ